เช่นเคยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์ยูคาพันธุ์ K7 นะคะ ที่เราใครที่ติดตามอยู่ก็ จะรู้นะคะว่า อันนี้ได้5เดือนเกือบ6เดือนแล้วนะคะ ปลูกแต่เดือนตุลาเนาะ ตรงนี้นะคะที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะตรงนี้มันเหมือนจะมีตายด้วยแล้วก็ไม่พุ่งเลยนะคะ ไม่โตเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้เขาขอหน้าดินเนาะขอหน้าดินปรับหน้าดินเข้ามาตรงทางเพราะทางมันจะเละแล้วก็ปรับมาช่วยกันนะคะ ตรงนี้ ทำให้ยูคาเราก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคกันค่ะ ในระดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้ นี่ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าสูงอยู่ ถ้าในระดับของตัวเรานะคะ ก็จะสูงเท่านี่เกือบ เลยเอวมานิดนึงนะคะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะเขากับหน้ากล้องไม่ได้ โอเค ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ ร่องกลางเนาะร่องกลางเราปรับไว้ที่3เมตรนะคะ คิดว่าน่าจะ3เมตร เพราะว่า หนึ่งในการกำจัดหญ้ากำจัดอะไรให้รถไถเข้าได้นะคะ เวลาขน ตัดแล้วก็ขนนี่จะง่าย นี่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สูงเกือบเท่าเราแล้วนะตัวนี้ ประมาณ105ต้นนี้ประมาณ150เซนได้นะคะ6เดือนเกือบ6เดือนเนาะวันที่6เมษายนนี้ก็จะ6เดือนนะคะอันนี้ก็5เดือนกว่าๆเนาะ ตอนนี้ก็จะมีเตี้ยบ้างสูงบ้างนะคะ ตามที่บอกเนาะเพราะว่าบางทีเรา ดินอยู่ที่สภาพดินเราเพิ่งปลูกปีแรกนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยเท่ากันหมดแหละ ใส่ปุ๋ยเท่าๆกัน ดังนั้น เราก็จะพอฝนมาเราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ นี่ อย่างตรงนี้นะคะ ต้นนี้ก็สูงนี่ สูงเท่าเราเลยต้นนี้ ก็อยู่ที่เราสูง163ดังนั้นก็จะตรงนี้ก็จะ163เซนนะคะ ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะเตี้ยหน่อยนะคะ ก็จะมีฝั่งนู้นนะคะ สูงชะลูดเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เอาผีเสื้อก็มาจับ <laughs> มาทำไมนี่ อ๋อ มีการมานี้แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วมีการมาจับอะไรอีก นี่นะคะ อันนี้ก็จะฝั่งนี้ก็โอเคเลยนะคะ ตรงนี้เป็นดินเค็มนะคะ เป็นดินเค็ม เป็นดิน เหมือนคล้ายๆกับดินดานเนาะ ดินขาวๆอ่ะ ดินดาน แต่ยูคาสวยนะคะ แต่ว่าเนาะตรงนู้นอะดินเต็มที่เลย ตรงนี้ก็ยังเป็นทรายอยู่นะ แต่ตรงนั้นนะที่เป็นดินดาน อันนั้นสูงมากเลยนะคะ สูงเกือบ โอ้ น่าจะ เกือบ2เมตรได้นี่ ฝั่งนี้ก็จะสูงนะคะ มีสูงมีต่ำเนาะ แล้วฝนมาเราก็จะมา ใส่ปุ๋ยกัน นี่ โอ้ ก็โอเคอยู่นะ นี่ฝั่งนี้นะคะ หญ้าก็ไม่ต้องกำจัดนะคะ อย่างที่บอกเนี่ย ถ้าหญ้าตัวนี้ขึ้นนะคะ เราไม่ต้องห่วงเลยนะ เราไม่ต้องห่วงแล้วเขาจะค่ายเขาจะคลุมหญ้าไปเลยนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่เป็น เครือเป็นเถาวัลย์นะ กำจัดให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ตัวร้ายสำหรับยูคานะคะ โอ้นี่ ตรงนี้ ฝั่งนี้สูงชะลูดเลยนะ ตอนนี้สูงมากนะคะ น่าจะ2 เมตรได้นะตรงเนี้ย ต้นใหญ่ด้วยแล้วก็นี่ด้วยนะคะ ฝั่งตรงนี้จะเป็น เหนียวทรายนะคะ ดินเหนียวทราย ดินเหนียวทรายจะสูงสวยนะคะ ฝั่งนี้ ทั้งแถบเลยนะ เหนียวทราย น่าจะเหนียวทรายนะคะ นี่ถ้าสังเกตนะ นี่ เหมือนดินเหนียวทราย ฝั่งนี้จะสวยหน่อย อันนี้นะคะ มี2 เมตรได้2 เมตรได้นะคะ เพราะเราสูง163น่าจะ2 เมตรกว่าๆนะ ตรงนี้ได้อยู่นะคะ ตรงนี้มีหักนะคะ มีหักไม่เป็นไรแตกมาได้ ตอนนี้เราจะระหว่างนาคนอื่นนะ เราจะเว้นช่องไว้เยอะพอสมควรนะคะ ตรงนี้เกือบ5 เมตร เกือบ5 เมตรได้นะคะ เราจะได้ไม่รบกวนคนอื่นเขานะคะ ในการ เขาทำอย่างอื่นเราก็จะได้ไม่รากมันจะได้ไม่ ไปหาเขามากเท่าไหร่ ก็ถ่ายตรงนี้ถ่ายเรื่อยๆ เพราะว่าจะได้ตัดรากนะคะ จะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ นี่ โอ้ โดยรวม ยังหาสาเหตุไม่ได้นะว่าทำไมบางต้นสวยสูงสวย บางต้นก็ ไม่สูงเท่าไหร่ น่าจะอยู่ที่ดินนะทีเนี้ย ตรงนี้สวยนะ ร่องนี้เราได้ ร่องนี้นะคะ ร่องนี้เราได้ไถพรวนตรงร่องกลางเนาะเนี่ย แตกต่างเลยนะ ความแตกต่างของร่องนี้ร่องนี้สวยสุดนะได้ไถ แต่ร่องอื่นเราไม่ได้ไถพรวนนะคะเราไม่ได้ไถพรวนดินเนาะ เนี่ยเห็นความแตกต่างเลยนะ นี่ การไถนะคะน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควรนะ เนี่ยร่องนี้จะสวยสุดนะ ร่องที่เราได้ไถเนาะ แต่ร่องที่เราไม่ได้ไถก็ยัง น่าสนใจนะ ตรงนี้ โอเคอันนี้ไม่มีข้อเปรียบเทียบเลยนะคะระหว่างไถกับไม่ไถนะ เดี๋ยวเรามาดูร่องอันนี้ร่องที่เราไถนะคะ เรามาดูร่องที่เราไม่ไถนะมันก็สวยอยู่นะแต่มันสู้ไม่ได้เลยนะ เนี่ย มันสู้ไม่ได้เลยนะคะ ระหว่างเราไถกับไม่ไถเนาะ อันนี้น่าคิดนะคะ ใครมีอะไรที่จะแนะนำ เม้นเข้ามาได้นะคะเพราะว่าอันนี้เราเป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นเนาะ แต่เราไม่รู้จริงๆว่าใช่หรือเปล่าแต่ยังไงถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรก็ เม้นเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ